คุณตูมตามยังไงพี่ตุ๊กกี้
หุ่นเขาดีขึ้นนะเพราะว่าเขารับบทเป็นพระเอกผาดำคำไอ่ของคุณหม่ำชกมก
เออ ครับ
งานนี้บอกเลยไม่ธรรมดาในเรื่องราวของคุณคุณพ่อนะ
อืม
เวลาทั้งหมดมอบให้คุณลูกสำคัญคือไม่พอ ไปอ้อนภรรยาอยากมีคนที่สองไม่รู้เราเล่าไม่ดีเท่าตัวเขาไปฟังตูมตามยุทธนาเชิญค่ะ
เชิญครับตูมตาม
สักสามคนก็พอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าไหวครับ ถ้าไหวก็อยากมีสักประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้หายเหนื่อยจากจากคนแรกก่อน หายเหนื่อยก่อนเพราะว่าแบบต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเลี้ยงกันเอง เลี้ยงกันเองแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะ tag team กัน
เขาบอกเขาจะมีคนที่สองและสามและ
ไม่ค่ะไม่
เออ
เมื่อกี้หนูเพิ่งคุยกับพี่ย่าว่าแค่คนเดียวพอแล้วค่ะ
ดูความถอนหายใจก็น่าจะรู้แล้วนะว่า
เราเราเราได้รับ
ไม่ไหว
มันเหนื่อย
เราได้รับ
อย่างเงี้ยแต่เขาเลี้ยงลูกเก่งจริง
ครับผม
ๆ แล้วก็ขยันเลี้ยงลูกมาก รักลูกมากอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ต้องยก
ครับ อ่ารักภรรยามากด้วยครับผม
ต้องยกความดีความชอบให้
ใช่แต่เมื่อกี้เริ่มตอนสัมภาษณ์เขาบอกว่าเมียเขาสวยมาก
โอ้ยขอบคุณ
เมียมาเห็นด้วยตาเนื้อแล้วเมียเขาสวยมาก
เพราะว่าสามีหนูก็หล่อมาก
เย้
ว่าลูกคนที่สองไปปีนี้
หล่อมาก
พี่ คนที่สองชื่ออะไรดี น้องเมเจอร์
เออเหตุเกิดที่เมเจอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เขา
ไม่ไม่ไม่น่าจะดีนะคะหนูว่านะ
คำไอ่สิ
อ๋อน้องคำอายอย่างนั้นคนแรกต้องไปเปลี่ยนชื่อเป็นผาดำนะ
น้องคำไอ อ่า น้องผาดำน้องคำไปละเออ
เออ
ไม่ไทยสินค้าได้แบบ
ฝากน้องผาดำและคำไอด้วยนะครับผม
อ่ะรอติดตามผลผลิตของทั้งคู่นะครับ